สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้กับพบพ่อยานิวกับละจ้าพี่น้องยานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีโอ้ยพี่น้องหวานแหววมากพี่น้องจ้าบอสบอยแล้วก็โพสต์แคปชั่น เราจะปักหลักด้วยกันตรงนี้ครับสั่นพี่น้องบ้านหลังใหม่เพิ่นพี่น้องสวยงามค่ะพี่น้องแล้วก็มีรูปซ้อแอนบอสบอยยืนอุ้ยสวยงามมากค่ะพี่น้องแล้วก็ซ้อแอนแล้วก็แชร์โพสต์ไปพี่น้องซ้อแอนแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบพี่พี่น้องหวานแหววมากจ้าพี่น้อง ขอบคุณสามีเราพี่น้องบางวันนอนไปบนที่นอนนุ่มๆ มองดูรอบๆห้องรู้สึกโชคดีมากๆ ที่เรามาไกลขนาดนี้ขอบคุณคุณสามีที่ทำให้เรานอนหลับกินอยู่สบาย มีที่หลบฝน มีรถให้ได้ไปทำงาน มีชีวิตที่ไม่ได้ขาดเหลืออะไร พี่บอยเหนื่อยมาก เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ขยันมากๆ โชคดีที่ได้เจอ แค่นี้มันก็ดีแล้วสำหรับผู้หญิงอย่างฉัน แล้วก็หัวใจสีแดงพี่น้องหลักๆพี่น้อง อุ้ยหวานแหววมากพี่น้องยายนิวก็รูปให้หมู่เจ้าเบิ่งบอสบอยซ้อแอนดีใจนำเพิ่นพี่น้องบอสบอยซ้อแอนเหมาะสมกันมากขยันทั้งสองคนซ้อแอนก็สวยงามบอสบอยก็หล่อมากพี่น้องเป็นคู่สร้างคู่สมสุดยอดมากจริงๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี กับคอมเมนต์รัวๆพี่น้องสุดยอดคู่ชีวิตขอให้ครอบครัวอบอุ่นมีความสุขตลอดไปนะคะ เอ บี เพชรพลอยโอ้ยมาซื้อ แท่นอแล่นตามใจตึบเลยแม่นอีดีพี่น้องซึ้งมากๆเลยค่ะพี่น้องซ้อแอนโพสถึงบอสบอยซึ้งมากขอบคุณคุณสามีพี่บอยแล้ว เหนื่อยมากพี่น้องเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีพี่น้องรักที่สุดค่ะลูกแอนลูกบอยคู่สามีภรรยาที่อบอุ่น ทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้ปรารถนาความรักความซื่อสัตย์ความอบอุ่นของครอบครัว เหมือนบอยแอนคือที่สุดของชีวิตแล้วค่ะน่ารักที่สุดเลยที่สุดแล้วค่ะติดตามตลอดไปนะคะ เอ บี เพชรพลอยพี่น้องหวานแหววมากพี่น้องจ้ะ วันนี้พี่ก็ซื้อคอหมูย่างไปฝากพี่พลอยน้องเพชรนะเมื่อคืนฝากพ่อบอยไปน่ารักที่สุดเลย ซึ้งมากน่ารักขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปอยากเห็นหลานน้อยแล้วแม่นพี่น้องจ้าบ้านหลังใหม่หลังบักใหญ่พี่น้องสุดยอดดีใจกับบอสบอยซ้อแอนเด้อจ้า ที่สุดของชีวิตโชคดีมากเจอคนที่รักเป็น หัวหน้าครอบครัว ที่ดีเป็นผู้ชายที่สุดยอดมากบอสบอยแม่นพี่น้องจ้าเราก็ฮักซ้อแอนมาตั้งแต่โดนแล้วเนาะพี่น้องจ้าหนูก็เก่งค่ะเก่งทั้งคู่เลยยินดีด้วยนะคะบอสบอยซ้อแอนรักทั้งคู่เก่งทั้งคู่หล่อสวยทั้งคู่ยืนยินดีด้วยนะคะกับทุกความสำเร็จ คู่ครองชีวิตน้องแอนโชคดีมากค่ะเก่งทั้งคู่ยินดีด้วยนะคะที่สุดจริงๆยินดีกับความสำเร็จของน้องทั้งสองที่ช่วยกันสร้างช่วยกันหาจนมีวันนี้คู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีจริงๆค่ะบอสบอยซ้อแอนเฮงๆปังๆรวยๆเนี่ยจะมีลูกสาวน่ารักสุดๆด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะเก่งทั้งคู่ยินดีด้วยค่ะแม่นพี่น้องจ๋าก็ยินดีกับซ้อแอนบอสบอยซ้อแอนเด้อพี่น้องได้บ้านหลังใหญ่สวยงามเห็นซ้อแอนแล้วบ้านก็สิเอาคุณยายมาอยู่นำนะฮักพี่น้องถึงคุณยายคุณย่า โอ้ยสุดยอดน่าฮักมากบอสบอยซ้อแอนก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปเด้อจ้า งานไหลมาเทมาเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย